มุมข่าว..เยาวชนวันนี้นะคะ พาไปติดตามชีวิตของน้องกรินเรือนเงิน ชาวจังหวัดนครนายกค่ะวัยเพียง 9 ขวบเท่านั้นค่ะ ที่น้องได้เดินตามความฝันในเรื่องของดนตรี โดยเฉพาะในเรื่องของการตีกลองค่ะ น้องเขามาสั่งสมประสบการณ์ และก็ยังหารายได้ให้กับครอบครัวอีกด้วยค่ะ ลีลาการตีกลองชุดมาตรฐานหรือเบสดรัมของน้องกันหรือเด็กชายกรินเรือนเงินวัย 9 ขวบ มือกลองอิสระจากอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนมาลาสวรรค์ ที่ใช้เวลา 2 ปีในการเฝ้าจดจำ การจับจังหวะและฝึกตามจากแอปพลิเคชันฝึกตีกลองในโทรศัพท์มือถือ จนสามารถตีกลองร่วมวงกับนักดนตรีมืออาชีพได้อย่างน่าทึ่ง แม้กระทั่งเบิร์ตหรือรังสีเรือนเงินผู้เป็นพ่อ อย่างแทบไม่เชื่อสายตา
แปลกใจมากครับแปลกใจมากตรงที่ว่าตัวผมเองผมเล่นกีตาร์ ผมไม่มีความรู้เรื่องกลองเลยตีกลองก็ไม่เป็นอะไรเงี้ยพอดี ลูกชายก็ไปดู มือกลองที่วงพอดูมือกลองที่วงปุ๊บลักจำเข้ามาอะไรเงี้ยลักจำมาก็เลยกลายเป็นว่ากลับมาก็มาเคาะนู่นเคาะนี่เคาะไปเคาะมาเคาะไปจังหวะเลยมีงานหนึ่งก็เลยให้ลองไปขึ้นไปตีดู ก็บังเอิญตีได้อะไรเงี้ยครับ
หลังรับรู้ว่าลูกชายมีพรสวรรค์และทักษะด้านการจับจังหวะกลองได้ดีเยี่ยม ครอบครัวพร้อมกันช่วยสนับสนุนให้กรินเดินตามความฝันดังที่ตั้งใจ แม้จะมีความเป็นห่วงในเรื่องการเรียนและการพักผ่อน แต่โชคดีที่สมาชิกในวงพร้อมสนับสนุน เปิดโอกาสให้น้องกรินได้หาประสบการณ์ในช่วงค่ำก่อนเวลาจะล่วงเลย ได้ร่วมแสดง 3-5 เพลง เพื่อที่จะได้ฝึกจริงกับวงดนตรีมืออาชีพ และมีเวลาพักผ่อนตามเกณฑ์ของเยาวชน
ผมจะมีเวลาให้น้องขึ้นจะให้ขึ้นไม่เกิน4 ทุ่มไม่เกิน4 ทุ่มก็ไปงานกับผมอะไรเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะให้นอนในรถบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับแล้วก็หลายๆคนก็เตือน มาว่า น้องจะนอนดึกจะไปโรงเรียนไม่ไหวอะไรประมาณนี้ครับ แต่ก็ให้เฉพาะศุกร์เสาร์
น้องเป็นคนเรียบร้อยครับเป็นคนรักการเรียนด้วยเรียนดีด้วยกลินน่ะ ก็สนใจเรื่องดนตรี คือพ่อเขาเล่นดนตรีอยู่แล้วไง ก็ติดตามวงมาตลอดก็เลยแบบชอบแล้วก็ สนใจเต็มที่ การเรียนก็ดีด้วย
น้องกรินเริ่มหัดตีกลองครั้งแรกตั้งแต่อายุ 6 ขวบ โดยเริ่มต้นจากดูผู้ใหญ่ตี และเมื่อได้เข้าชมรมดนตรีสากลที่โรงเรียนมาลาสวรรค์ อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก จึงทำให้ทักษะด้านการตีกลองพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ซึ่งพอได้เริ่มเข้าใจจังหวะ ทั้งจังหวะสามช่าจังหวะร็อก หรือช้าลงมาเป็นจังหวะซอฟต์ร็อก ก็สามารถทำได้ดี ภาษาลีลาให้เข้ากับเพลงฮิตที่กรินชอบฟัง จึงช่วยให้การฝึกมีสีสัน และลีลาพริ้วไหวดูเพลินมากขึ้น จึงมั่นใจว่าสามารถออกงานร่วมกับวงใหญ่ได้ และเพื่อนสมาชิกในวงให้การยอมรับในฝีมือน้องกริน
ทำอะไรอยู่ที่โรงเรียนมีกิจกรรมอะไรกีฬานู่นนี่นั่นทำอะไรบ้าง
บางทีก็เตะบอลเล่นบาสครับ แล้วก็เล่นวิ่งไล่แปะกับเพื่อนครับ บางทีก็เขียนหนังสือตามงานครูครับ ดนตรีครับ ไปงานกับพ่อแล้วก็เห็นเขาตีมากก็เลยอยากตีครับ ก็เลยมาซ้อมแล้วก็ตีได้เลยครับ มันเวลาเราจะตีมันจะเป็นแบบ เสียงเมโทรนอมครับ มันจะดัง 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ครับ ก็ฝึกฝนมาเรื่อยๆครับ แล้วก็ไม่ลำบากแล้วครับ ก็เลยตีได้อย่างทุกวันนี้ครับ
วงโยแล้วก็ที่โรงเรียนเขาจะเด่นเรื่องดนตรีมาก
คุณพ่อรังสีหรือเบิร์ตเปิดใจว่าดีใจและภูมิใจในตัวกรินมาก
ก็ให้ลูกชายมีโอกาสได้อยู่
เพราะนอกจากความสามารถด้านดนตรีของตนที่คาดหวังให้ลูกชายคนเดียวได้รับช่วงต่อ
10 บาทครับ
กรินยังเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบ มีเป้าหมายและกตัญญูกับคนในครอบครัว มีสัมมาคารวะเข้ากับผู้ใหญ่ได้เป็นอย่างดี เชื่อมั่นว่าในเส้นทางสายดนตรีจะช่วยให้กรินเติบโต ดูแลตัวเองได้อย่างมั่นคงไม่แพ้อาชีพอื่น
ลูกชอบไปทางไหนก็แล้วแต่ลูกเขาไปหลานจะไปยังไงก็รักอันนั้นเป็นอย่างเดียวเลยเป็นอาชีพไปเลยอย่างนั้นแล้วแต่ว่าเขาจะไปชอบไปทางไหนเพราะว่าถ้าไปทางไหนแล้วก็คงจะเขาจะหากินได้คล่องกว่าเชื่อมั่นคือว่าเขาต้องหากินได้หากินรอดแล้ว เพื่อภายภาคหน้าเขาอาจก็จะเสริมบ้างนิดๆหน่อยๆงานข้างนอกเนี้ยงานจากดนตรีแล้วเนี่ย อาจก็จะเสริมมั่งทำไอ้นู่นมั่งไอ้นี่มั่ง
ก็ในซ้อมในมือถือเอาครับ บางทีก็ปู่เอากลองมาให้จากญี่ปุ่นก็ไปซ้อมที่บ้านย่าครับ
ตอนนั้นเป็นกองเล็กๆน้อยๆก็ซื้อมาให้หลานแต่ก็ชอบครับแล้วก็ชอบเล่นอยู่แล้ว ก็เลยมาให้หลานชุดหนึ่ง หลานชุดหนึ่งหลานก็ตีเล่นตีเล่นไปก็กองมันก็ชำรุดมั่งอะเนาะ ชำรุดแล้วทีนี้ก็ไปซื้อมาใหม่
และทุกครั้งที่น้องกรินออกงานไปเล่นดนตรีก็จะได้ค่าตัว 1,000 บาท นอกจากนี้ยังได้รางวัลสนับสนุนจากผู้ชมอยู่บ่อยครั้ง โดยเจ้าตัวยังได้นำเงินค่าตัวมาแบ่งให้กับคุณย่าคุณยาย และส่วนหนึ่งน้องจะเก็บไว้จ่ายค่าเทอมเอง จนตอนนี้สามารถใช้เงินเก็บซื้อกองชุด ราคา 30,000 บาทได้ด้วยตนเองแล้ว
เป็นเงินเก็บที่ให้ พ่อไปซื้อกลองมาให้ครับ บางทีได้มาตีกลองได้มา1,000ก็แบ่งให้ย่ากับ ยายคนละ500ครับ บางทีได้มา1,500ก็แบ่งให้ปู่500แบ่งให้ย่า500แล้วก็แบ่งให้ยาย500ครับ อยากเก็บเงินซื้ออุปกรณ์กลองให้มันครบครับ ถ้าเกิดครบแล้วถ้าเกิดเราอยากได้อะไรเราก็ซื้อครับ บางทีก็เอาให้ยายปู่ย่ามั่งครับ
ที่โรงเรียนเขาจะเด่นเรื่องดนตรีมาก ก็ให้ลูกชายมีโอกาสได้อยู่วงโย อยู่วงโยแล้วก็มีเส้นทางในการเรียนเกี่ยวกับเรียนไปด้วยแล้วก็เรียนดนตรีควบคู่ไปด้วยแล้วก็สามารถรับงานได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับได้วิชาจากวงโยที่โรงเรียนด้วยวิชาดนตรีจากโรงเรียน วิชาจากหน้างานจากพ่อด้วย
อยากฝากบอกเพื่อนว่าถ้าเกิดนายอยากทำอะไรก็ทำให้เต็มที่สุดใจสุดแรงครับ
ด้วยแรงผลักดันจากครอบครัวค่ะทำให้น้องคารินนั้นเดินตามความฝันอย่างไม่หยุดนิ่ง และยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะทำเต็มที่กับทุกโอกาสที่ผ่านเข้ามาสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ